CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมกอล์ฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับ กับการตั้งค่า Default Browser และ Mail App ใน iOS 26 ได้ง่ายครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะต้องการใช้งานเบราว์เซอร์นะครับที่ถนัดไม่เหมือนกัน อย่างเช่นสมมุติว่าใครที่ย้ายมาจาก Android ใช่ไหมก็ต้องการใช้งาน Chrome ใช่ไหมเพราะถนัดนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าให้ Default Browser เป็น Chrome ก็ได้ หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ Microsoft Edge ปัจจุบันนะครับใช้งานกับคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ อยากจะให้ลิงก์กันนะครับ เราก็สามารถไปตั้งค่าให้ตัว iPhone ของเราเนี่ยเปิดเป็น Microsoft Edge เป็นหลักก็ได้ เพราะทั้งสองอย่างเนี่ยจะมีเรื่องของ AI ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ Siri ยังไม่มีมาถูกไหมก็คือหมายความว่า Safari เนี่ยยังไม่มีฟังก์ชัน AI มานะครับ อาจจะตั้งค่าให้ Google Chrome เนี่ยเป็นหลักนะครับ หรือกระทั่ง Mail App บางคนอาจจะถนัดในตัวของแอป Gmail นะครับ หรือบริษัทบางบริษัทก็ใช้งาน Outlook ใช่ไหมแล้วก็สามารถตั้งค่าให้เป็น Mail App ในตัวของ Outlook เป็นหลัก เวลาเปิดจะได้เข้าใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งค่า Default Browser และ Mail App ได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการตั้งค่า Default Browser และ Mail App ให้เหมาะกับการใช้งานใน iOS 26 ได้ง่ายครับ ต้องบอกว่าเริ่มต้นนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะพบคำว่าแอปครับ แอปเห็นไหมครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นมาที่หัวข้อแรกครับ แอปเริ่มต้นครับ แอปเริ่มต้นนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามานะครับเนี่ยครับอีเมลครับ มาที่หัวข้ออีเมลครับ ก็เลือกเลยครับ เนี่ยแหละครับว่าจะมีอีเมลอะไรบ้าง อย่างเช่นเมลหลักของตัว iPhone เลยก็คือ iOS เลย หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Gmail หรือ Outlook ที่เราใช้งานนะครับ เราก็เลือกได้เลยความเหมาะสมนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็กลับออกไปนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อด้านล่างครับแอปเบราว์เซอร์ครับแอปเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราแตะเข้าไปได้เลยครับ เลือกได้เลยครับว่าต้องการให้แอปเบราว์เซอร์หลักของเรานะครับ เวลาเราเปิดลิงก์มาเนี่ยนะครับ เป็นแอปอะไรนะครับ อย่างเช่นก็เลือกไปที่ Google Chrome ก็ได้นะครับ Microsoft Edge ก็ได้ หรือ Safari ก็ได้ครับ ตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นก็กดปิดได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เองก็คือพอเวลาเราได้รับลิงก์มาจากตัวในส่วนของคนอื่น อย่างเช่น รับลิงก์มาปุ๊บนะครับ ก็สามารถกดปุ๊บ มันก็จะเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ที่เราตั้งค่าหลักได้นะครับ หรือถ้าเรารับอีเมลมานะครับ ก็กดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่ Gmail หลักของเรา ก็คือแอปหลักของเราก่อนนะครับในการเปิดเมลถูกไหมครับ ก็ทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายให้เหมาะสมกับคนที่ใช้งานแอปที่เป็นประจำอยู่นะครับทำให้ใช้งานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ